วันนี้ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แถลงข่าวจัดการหนี้ทั้งระบบ โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าปัญหาหนี้สินเป็นปัญหาเรื้อรังที่อยู่กับสังคมไทยมายาวนาน ทั้งในส่วนของหนี้นอกระบบ ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเป็นวาระแห่งชาติ โดยหนี้ในระบบก็ถือว่ามีปัญหาไม่แพ้กับหนี้นอกระบบ ดังนั้นการดูแลลูกหนี้ในระบบที่ประสบปัญหาจึงถือเป็นวาระแห่งชาติ
ดังนั้นการดูแลลูกหนี้ในระบบที่ประสบปัญหาจึงถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเช่นเดียวกัน รัฐบาลนี้จะให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาหนี้ทั้งระบบ ทั้งการจัดการกวาดล้างหนี้นอกระบบ และการดูแลลูกหนี้ในระบบให้ได้รับสินเชื่ออย่างเหมาะสมและเป็นธรรม
โดยรัฐบาลได้แบ่งความช่วยเหลือลูกหนี้ในระบบเป็น 4 กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เช่น ผู้ประกอบการ SME ประมาณ 3 ล้านคน โดยการปรับโครงสร้างหนี้ SME 1 ปี ลดดอกเบี้ย1% กลุ่มที่ 2 ผู้มีรายได้ประจำ แต่มีภาระหนี้เป็นจำนวนมาก เช่นครู จำนวน 900,000 คน ที่หักหนี้เกินกฎหมายจากดอกเบี้ยแพงโดยบังคับใช้กฎหมายให้หักเงินไปชำระหนี้ได้ไม่เกิน70%ของเงินเดือน หนี้บัตรเครดิต และหนี้ส่วนบุคคล ลดดอกเบี้ยเหลือ3-5% ต่อปี ผ่อนได้นาน 10 ปี กลุ่มที่ 3 ผู้มีรายได้ไม่แน่นอน เช่นเกษตรกร จำนวน 2 ล้านคน พักหนี้ 3 ปีทั้งต้นและดอก วงเงิน 300,000 บาทต่อราย และกลุ่มที่ 4 ผู้เป็นหนี้เสียคงค้างกับสถาบันการเงินมาเป็นเวลานาน จนติดเครดิตบูโรหรือ NPL แนวทางให้มีการรับโอนหนี้เสียจากสถาบันการเงินของรัฐเป็นต้น ทั้งนี้เมื่อรวมยอดลูกหนี้ในระบบทั้ง 4 กลุ่มแล้ว มีจำนวนกว่า 10.3 ล้านราย
อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้เป็นเพียงการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุในระยะเร่งด่วนเพื่อต่อลมหายใจให้ลูกหนี้ทุกกลุ่มในระยะยาวควรมีการแก้ปัญหาในระดับโครงสร้างโดยยกระดับให้บริการสินเชื่อให้เหมาะสมและเป็นธรรมซึ่งกระทรวงการคลังได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆจัดทำแนวทางเพื่อยกระดับให้สินเชื่อและการค้ำประกันสินเชื่อให้สะท้อนความเสี่ยงของลูกหนี้ได้มากขึ้นเป็นธรรมมีมาตรการคุ้มครองผู้บริโภคที่เหมาะสม
ด้านนายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า สำหรับกระทรวงศึกษาธิการได้มีการจัดทำข้อมูลหนี้ครูทั้งระบบให้นายกรัฐมนตรี โดยเชื่อว่าการแก้ปัญหาหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลจะช่วยแก้ไขข้อจำกัดเรื่องกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับปัญหาหนี้ในภาพรวมได้
แนวทางของเราก็คือธนาคารพาณิชย์นายกก็คงจะคุยแล้วมันจะมีบางกรณีที่เราจะต้องไปคุยเองที่ครูเคยได้พิเศษกว่าคนอื่นในหลายๆเรื่องนะครับเรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำที่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยเคยให้ไว้กันโปรโมชั่นที่ดีอะครับมีหลายตัวอยู่ก็กำลังจะหมดสัญญาก็เราก็ต้องรีบส่วนของเราเองมันก็เชิงลึกลงไปกว่านั้นก็คือหนี้สหกรณ์คงจะต้องคุยเกี่ยวกับสหกรณ์ด้วยเพราะว่าสหกรณ์ไม่ใช่ออมทรัพย์ครูอย่างเดียวตอนนี้หนี้ในระบบก็คือหนี้ของสหกรณ์เนี่ยนะ
ส่วนนายกิติรัตน์ ณ ระนองที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการช่วยเหลือผู้มีรายได้ประจำแต่มีภาระหนี้เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นหนี้บัตรเครดิตว่ารัฐบาลได้ออกแนวทางแก้หนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลจากการคิดดอกเบี้ยสูงทำให้เป็นหนี้ค้างชำระมีการปรับโครงสร้างหนี้ผ่านคลินิกแก้หนี้ให้สามารถผ่อนได้นาน 10 ปีและลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละ 3.5 ต่อปีโดยสามารถดำเนินการได้เลยมีประชาชนถือบัตรเครดิตจำนวนกว่า 23 ล้านใบซึ่งพบว่าส่วนใหญ่ยังคงเป็นลูกหนี้สถานะดีมีการผ่อนชำระตามระยะเวลาที่กำหนดแต่กลุ่มที่เป็นปัญหาค้างชำระและเป็นหนี้เสียมีจำนวนมากขึ้นนันนภัสแสนตุ้มรายงาน